เอาเร็ว อืม อืม เรียบร้อยครับ เสียงน้อยหองครับนกตัวนี้ครับ เชลยตัวนี้ครับผม มาแล้วกล้องคืนครับ สวัส สวยงามนะครับ ครับผม ตัวที่สิบเอ็ดของเขาครับผม ของเสานี่ครับแต้มสองครับ ครับนก เสียงน้อยหองนี่ครับนกตัวนี้ครับผม ไม่ได้เอากล้องใส่ครับนี่ครับขากล้อง เห็นแบบ เอาไม่ทันนี่ครับผมเข้างานแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับ แต้มสองของเสานี่ครับ สิบสิบเอ็ดสิบสองใช้ได้ตัวที่ที่สิบสองครับผมของเจ้า ทองเอกครับ นี่ครับ หนาดุดันดีครับตรงนี้ครับ อ่ะ ฝากไว้ที่นี่ครับผมชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ เสียงน้อยครับผม เดี๋ยวตรงนี้ครับ ตามนกอ่างครับผม เสียงหน่อยครับ ครับผม จะเลยเสียงหน่อยครับผม ตามนกอ่างครับ ครับ เสียงไม่ซ้อมครับผม เกิดเพิ่งไม่ซ้อมครับผม